ทำไมวันนี้ไฟมันมืดเป็นพิเศษนะครับผมก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะผมว่าวันนี้นะผมเราก็จะมารีวิวเจ้าตัวไฟ <laughs> เอาใหม่ ทำไมวันนี้ไฟมันมืดเป็นพิเศษนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าวันนี้นะผมเราจะมารีวิวเจ้าตัวไฟ LED นะครับผมจากทาง Lumencraft ที่อยู่ด้านหลังเรานั่นเอง สวัสดีครับผมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง C A M BKK นะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่วงรีวิวตามกระแส วันนี้นะผมก็เป็นเจ้าตัวไฟ LED นะครับผมจากทาง Lumencraft นะครับผมคือไฟตรงเนี้ยที่ผมได้มานะผมก็คือสวยมากๆเลย จากไฟที่คนเคยเห็นกันก่อนหน้านี้นะผมก็จะเป็นไฟจากเจ้าตัวนี้ใช่ไหมแต่ครั้งนี้ผมได้ไฟใหม่มาแล้วนะผมจากทาง Lumencraft นะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปคกันคร่าวๆกันก่อนดีกว่าไฟ Lumencraft ผมเป็นไฟ LED นะผม 16 ล้านเฉดสีเลยนะครับผมที่มาพร้อมดีไซน์ที่ใช้งานง่ายนะผมสะดวกสบายปรับเปลี่ยนบรรยากาศบ้านของทุกๆคนเนี่ยให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับผมเราสามารถเนี่ยวางเข้ามุมของบ้านของเราได้แต่ละมุมบ้านเลยนะ แบบตกแต่งบ้านให้มีสีสันมากยิ่งขึ้นได้เลยนะอย่างผมเนี่ยก็เอามา adapt ใช้เป็นแบบว่าฉากหลังให้กับผมได้ด้วยนะและอย่างหนึ่งนะผมไฟ LED เนี่ยยังเปลี่ยนสีได้ถึง 16 ล้านเฉดสีเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูนะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ทุกคนเห็นกันไหมนี่ค่อยๆเปลี่ยนสีไปนะ และอย่างนะสามารถเปลี่ยนซีนสีนะผมหรือว่าเอฟเฟกต์ของตัวไฟเนี่ยได้ถึง 358 รูปแบบเลยนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูนี่ครับผมทุกคนเห็นกันหรือเปล่านี่ผมขยับให้ดู นี่ ผมบอกไว้ก่อนนะที่ผมควบคุมได้นะตรงนี้ผมใช้ผ่านรีโมทเจ้าตัวนี้นะฮะ นี่รีโมทตัวนี้นะคือสามารถควบคุมได้ผ่านเจ้ารีโมทตัวนี้ทั้งหมดเลยเป็นแบบสัมผัสด้วยนะไม่ได้เป็นแบบปุ่มกดนะครับผมผมสัมผัสเป็นสีน้ำเงินสมมุติเราเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินข้างหลังผมแล้วใช่ปะแล้วเดี๋ยวผมลดแสงหน่อยลดแสงหน่อยเนี่ยมันจะขึ้นสีแดงรีโมทจะขึ้นสีแดงลดแสงหน่อยลดแสงหน่อยนะสัมผัสเห็นไหมมันเหมือนจะดับไปเลยแล้วก็เพิ่มแสงขึ้นมา ให้มันสว่างขึ้นมาหน่อยขึ้นมาสิขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกพอใจยัง สว่างสว่างเลย สว่างขึ้นมาแล้วต่อมาผมก็คือตัวขวาสุดก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเล่นตามจังหวะไฟเหมือนแบบเปลี่ยนซีนแบบว่าเราอยากจะได้รูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมรูปแบบไฟเนี่ยสมมติผมอยากได้แบบนี้เราก็มาปรับตรงกลางได้อีกนะส่วนของตรงกลางนะตรงกลางนี้คือเราแบบเพิ่มจังหวะให้มันเร็วขึ้นให้มันเร็วขึ้นได้หรือว่าช้าลงได้นะผมจะเริ่มให้มันเร็วขึ้นเรื่อยๆเร็วแบบ เร็วจัดทุกคนตอนนี้วูวู <laughs> โอเคสำหรับเจ้าไฟตัวนี้นะผมก็ติดตั้งได้ง่ายมากๆเลยนะผมเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูนะ มาแล้วครับผมนี่ไฟนะครับผมเวลาติดตั้งนะทุกคนข้างล่างเขาจะผมยกขึ้นสูงให้ข้างล่างจะเป็นแบบสามแง่งแบบนี้มันสามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับผมนี่ถอดเป็นแท่งเหล็กไง ถอดเป็นแท่งเหล็กต่อได้เลยนะแล้วก็จะเป็นแท่งยาวๆอย่างเดียวนะครับผมสอดได้ทั้งสองขาเลยนะอีกขาหนึ่งจะมีสายไฟอยู่ข้างในนะผมมันก็เลยแบบว่าอาจจะถอดลำบากนิดนึงแต่ถือว่าใช้งานคุ้มค่ามากนะครับผม มีแสงไฟอยู่ข้างๆเราเหมือนกับไฟเทคเลยนะตอนนี้ โอเคผมรีวิวแบบนี้ก็ต้องมีราคากันใช่ไหมราคาของเจ้าตัวไฟตัวนี้ผมอยู่ที่ 3,990 บาทนะผมแต่เดี๋ยวก่อนนะผมตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะผมลดราคานะผมเหลือเพียงแค่ 1,990 บาทนะครับผมคุ้มมากๆเลยนะประกันเนี่ย1ปีเลยนะครับผมแล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือส่งฟรี EMS ด้วยนะ แต่สิทธิพิเศษส่งฟรีนะผมทุกคนก็ต้องเข้าไปร่วมกิจกรรมกับทางเพจ Lumencraft นะครับผมก็คือ like page Lumencraft และ share โพสต์นี้เป็นสาธารณะนะครับผมจำกัดสิทธิ์เพียงแค่ 50 คนเท่านั้นครับผมโปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึง31พฤษภาคม 2564 นะครับผมและถ้าใครเนี่ยสนใจเจ้าไฟตัว Lumencraft ตัวนี้นะผมจะเอาไปตกแต่งห้องหรือว่าจะเอามาเป็นฉากหลังถ่ายคลิปก็ได้นะครับผมก็สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ Facebook Lumencraft ได้เลยนะครับผมหรือทางช่องทาง IG lumencraft_lighting นะครับผมหรือว่าทาง Line Official ก็ @lumencraft นะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอให้ทุกคนไปสอบถามข้อมูลกันดูก่อนได้นะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะผมสำหรับเจ้าตัวไฟจาก Lumencraft ของเรานั่นเองนะครับผมไปแล้วผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ